ผู้หญิงอ่ะจะชอบก็คือนานๆที่จะเป็นไข้ทับฤดูเนี่ย2 ปีแล้วยังไม่เป็นอยู่ดีมาเป็นนะอาการมันก็จะเริ่มแบบไข้ปวดเนื้อปวดตัวหงุดหงิดง่ายนะคะ แบบ ปวดไปหมดอ่ะ จากนั้นรู้แล้ว เพราะว่ามันใกล้จะถึงรอบเดือนรู้แล้วว่าเป็นไข้ทับฤดู จากนั้นปกติต้องไปหาหมอนะคะไม่งั้นก็ต้องไปทานบางคนต้องฉีดยาเลยมันเป็นหนัก แต่ครูเบญในเมื่อบรรพบุรุษเราบอกว่า การถอดไข่สามารถถอดพิษไข้แรงๆได้ พิษไข้หมากไม้ได้ ก็ต้องถอดไข้ทับฤดูได้เหมือนกัน เพราะว่าศาสตร์เนี้ย ชาวเขาชาวม้งอ่ะเขาจะอยู่ห่างจากไกลจากโรงพยาบาลเขาจะใช้เนี่ยศาสตร์เนี้ยมีในม้งนะคะ ถ้าบ้านเราเนี่ยเด็กน้อยที่แบบว่าอะไรนะ ถอดเป็นไข้ที่กินผลไม้แล้วก็เป็นไข้หนักๆอ่ะถึงชีวิตเลยนะคะ ยังทำได้ครูเบญก็เลยถอดไข่โดยการรอบแรกถอด คือเหรียญก็ดำดำแบบว่ามันเป็นสนิมสีน้ำตาล แล้วก็มีดำเป็นช่วงๆแต่ไม่ได้ดำมากเท่าไหร่ อาการก็ไข้ลดลง อาการดีขึ้น อาการปวดเริ่มบรรเทาลงแต่ยังไม่หายขาด พอวันที่สองมาถอดอีก อาการหายเลยก็คือพอถอดปั๊บ และมันสักพักหนึ่งอาการไข้หายแล้วก็ใช้ชีวิตปกติโดยไม่ได้ทานยาแม้แต่เม็ดเดียว เป็นอัศจรรย์ศาสตร์ภูมิปัญญาโบราณ ถ้าเราไป search ใน Google อินเทอร์เน็ตนะ search คำว่าถอดไข่จอบไข่มีหมดเลย ซึ่งศาสตร์เนี้ยก็จะสูญหายแล้ว แต่ตอนนี้อาจารย์ไตได้
เอาทำเหมือนเดิมมาทำ เดี๋ยว
สืบทอดนะคะ
ให้เสร็จพร้อมกันแล้วค่อย
ได้เก็บข้อมูลประมาณ1,000กว่าเคส แล้วก็เขียนนะคะ เขียนเองกับมือ
มี5 นาที
แล้วก็จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ทำเป็นเล่ม แล้วก็ตอนนี้เราสามารถที่จะมาเรียนถอดไข่ถอนพิษถอนของได้ด้วยนะคะเหรียญเนี่ยเฉพาะเหรียญเนื้อเงินเมื่อกี้สังเกตเหรียญที่เราอาจารย์ไตทำขึ้น ออกพิษออกเยอะที่สุดเหรียญอักขระที่อาจารย์ไตทำขึ้นพิษออกเยอะมาก
ไปจับเวลาก่อนสองสาม
นะคะเหรียญเงินที่เนี้ยเป็นอักขระหัวใจพระคาถาสัญลักษณ์โอมนะคะแล้วก็ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ลงไปเรียนด้วยได้เหรียญด้วยเรียนหนึ่งเหรียญ ตอนนี้เราสามารถสั่งจองได้นะคะเราก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนไม่มีข้อห้ามมีข้ออารมเรียนแล้วได้เหรียญแล้วทำได้เลยแต่งขันห้าแต่เวลาที่เขามีการไหว้ครูการถอดไข่เราก็ร่วมออนไลน์ได้ หรือว่าจะมาที่สถานที่ก็ได้
อืม
หมุนเสร็จแล้วก็มาที่ขมับมาที่หัว
<coughs>
<clears throat>
ขมับแล้วก็
ทำครั้งแรกปวดหัวปวดขมับ
มาที่คอมาที่ขึ้น
อืม
จี๊ดเลย
มาขึ้นมาอิติปิโส
อืม
แล้วก็วนๆไปก็หายแล้วค่ะ
เออ
อืม
ไป
ก่อนหน้านี้ปวดไหม
ซึม
หรือว่ามาปวดเอาตอนถอดไข่
แล้วก็ซึมมาหัวใจ
ตอนถอดไข่
ซึมมาหัวใจ
อา
อันเนี้ยวนๆปุ๊บเนี่ยมันจะปวดมาตรงที่ขมับสองข้าง
ไป
เออ
แต่ปวดไม่เยอะ
เออ
แต่พอวนๆไปก็หาย
อา แล้วที่มือที่อะไรได้วนไหม
ดีขึ้น <chuckles> วน
อ่าได้วนไหมครับวนด้วยใช่ไหม
วนค่ะ
อา
เบาขึ้นเยอะเลยค่ะเบากว่าเมื่อกี้
อา
เนี่ยบนตรงไอ้
เยอะเลยค่ะ
ทั้งเบาเอ๊ยทั้งเป่าด้วยแล้วก็ทั้งถอดไข่ด้วย
เอามือเอาเตะเอามือนี้ก็กำไว้ก็ได้ถ้าทำไม่ได้มือนี้กำ
นะ อะเป็นยังไงตอนนี้
ยิบเนี่ยนั่นแหละกำไว้พิษมันก็จะไล่ไปแหละไปหาใคร
อา มีใครที่มีความรู้สึกแบบไหนยังไงแปลกๆไหม
มีความรู้สึกไหมพ่อ มีเกิดยังนะมีความรู้สึกอ่ะ
หรือหมดความรู้สึกกันหมดแล้ว
เพราะว่า คันคอ
มีความรู้สึก
สงสัย
รู้สึกว่าคันคอ
อาคัน
มีแต่พูดไม่
ไอ
คอคันคอ
เป็น
มันดี
<laughs>
มีความ
ขึ้นมันดีขึ้นก็เลยไม่มีความรู้สึก ไม่มีคำตอบให้คือรู้ว่ามันดีขึ้น
ไม่มีคำตอบ
อ๋อ
อ๋อรู้ว่าเลย
ได้ลงหรือยังคะ
อ๋ออา
ก็ยังนาสิเนี่ย เบาไหม
อา
โอเคแล้วก็
รู้สึกยังไงบ้าง
<chuckles>
เดี๋ยวทางโรงพิมพ์เขาจะส่งให้ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันหมด
อุ้ยเบาเลย
อืม
เดี๋ยวนะคะโรงพิมพ์เขาส่งให้แล้วก็
อันนี้ตำรานะตำราถอดไข่
รู้สึกว่าดีขึ้นก็
เหรียญอักขระ
ถอน
เลยไม่มีคำตอบให้
มันต้องรอประมาณ 15 มกราเพราะว่าอยู่ในโรงงานอยู่เพราะว่าแต่ถ้าเป็นเหรียญเรียบอะได้เลยแล้วรออักขระก็ดีไหม
อืม
เอาอัคระ
เอาเหรียญเรียบเหรออ่ะเอาอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะให้เขาส่งให้เลยค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวแอดมาเลยเดี๋ยวก็ส่งชื่อที่อยู่มาเดี๋ยวทางโรงพิมพ์เขาจัดการให้
อืม